กันเตรียมนะจ๊ะ วันนี้มีตีนไก่ด้วยจ้ามาเนี่ย
Talk to me.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดแกงเขียวหวานให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะว่าแกงเขียวหวานของเรานั้นจะออกมาในรูปแบบใด ขั้นตอนแรกก็คือ ดังถ่านก่อน จุดไฟก่อนนะคะ จุดไฟทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรอให้ไฟมันติดก่อนนะคะทุกคน ออกมาจะเป็นในรูปแบบอะไรนี้ไม่ทราบไม่รู้จะอร่อยไหม หวังว่าคงอร่อยนะคะ ลีลาก่อนใช่ไหมคะกว่าจะได้ทำลีลาก่อน แป๊บเดียวก็ติดแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ของเรานะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับที่เราหาได้เด้อสิ่งไหนที่หาไม่ได้ก็คือเก็บไว้ก่อนอันไหนที่เราหาได้แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ ทำกับข้าวไปด้วยฝนตกไปด้วยค่ะทุกคน อันนี้กว่าจะทำได้นี่คือดูใน YouTube แล้วนะคะเนี่ย ผิดถูกไม่รู้นะคะ โอ้ว่าสิผิดจะถูกเนาะ เฮ็ดตาม YouTube แต่ว่าก็ยังบ่มั่นใจปานใดฝนก็ตกแห้งๆเอาละค่ะทุกคน หอมมาก หอม จะบอกว่าทำเป็นครั้งแรกนะจ้านี่ <laughs> ชอบทำอะไรเป็นครั้งแรกประจำเลย ใส่อีกกว่ามันนัว แต่ตีนไก่ของเขาเขาสิบ่ต้มเนาะเขาอย่านำนัวมันออกเขาก็เลยใส่ทีเดียวเลย อย่านำนัวของตีนไก่ หายเบิร์ดนะทุกคน แต่เขาก็บ่ฮู้สูตรของคนอื่นจะเฮ็ดแนวใดเนาะแต่ของเขาจะเฮ็ดเป็นแนวนี้ เฮ็ดสูตรมั่วนะ <laughs> รอสักแป๊บหนึ่งเนาะทุกคน ให้มันหอมๆก่อน กะทิจ้ะ อันนี้ใส่กะทิต่อ ใส่หมดดีกว่า เฮาลืมใส่น้ำตาลไปตอนแรกเนาะ น้ำตาลปี๊บ <laughs> ลืมใส่บ่เป็นหยัง แก้ตัวใหม่ ใส่ตอนนี้ก็ได้ อุตส่าห์เบิ่ง YouTube ตั้งหลายรอบเลยเด้ หอมหอมทุกคน แต่เหมียวเป็นคนบ่มักตีนไก่เปื่อยเนาะ ถ้าตีนไก่เปื่อยเป็นคนที่แบบกินบ่แซ่บ มักกินตีนไก่ที่แบบยังอันแหน่จักหน่อย ยังแข็งแข็งแข็งจักหน่อยนะ มักแห้นนะ <laughs> โอ้ย ฮ้อนเลยนะทุกคน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ใส่มะเขือลงไปดีกว่าจ้า บ่เป็นหยังนะทุกคนเนาะ การทำกับข้าวไม่เป็นไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เรียนรู้เองนะคะ ดู YouTube กัน YouTube มีให้ดูจ้ะ อร่อยแน่นอน <laughs> แล้วก็ใส่มะแข้งลงไป มะแข้งก็คือมะเขือพวงนั่นเอง เป็นคนเป็นคนที่ชอบกินมะเขือพวงมาก อุ้ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วอ่ะ น่ากินมาก ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ใบมะกรูดทุกคน ใบมะกรูดกับพริกจ้ะ ว้าว หอมมาก อันนี้โหระพาด้วยจ้า เหมียวเป็นคนชอบกินผักเนาะ ใส่หลายๆโลด ใส่เบิดนี่แหละ ที่จริงที่จริงเหมียวใส่เวลาต้มตีนไก่ใส่กะทินี่โดนเติบเลยนะทุกคน พอดีแบบพอดีกินค่ะนะ บ่มักตีนไก่เปื่อย มันตีนไก่เปื่อยมันกินบ่แซ่บเจ้าของเนาะแต่ผู้อื่นเขาบ่ฮู้เนาะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะเจ้าฮ้อนๆนะทุกคนกินกับข้าวเจ้า แซ่บแซ่บแต่ยังไม่ทันกินเถื่อ <laughs> แต่ซิมแต่ก็แซ่บนะ อ้ายเดี๋ยวจะกินขอตัวไปกินข้าวกันเด้อทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะทุกคนเนาะ ถ้าทำยังคัดหูคัดตาทุกคนไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าทำบ่ผิด เอ้ย ถ้าทำบ่ถูกหยังกันเนาะ ติเตียนกันได้เด้อจ้าทุกคน ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ